สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการ ทำหน้าชัดหลังเบลอนะคะ แล้วก็ทำหลังเบลอให้มันเป็นหมุนวนๆแบบนี้นะคะ เหมือน น้ำวนเป็นวงกลมนะคะ จะได้ภาพ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ วิธีการก็คือ เราจะใช้แอป PicsArt นะคะในการ แต่งรูปภาพนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปติดตั้งได้เลย กดเข้าไปในแอปเลยนะคะ จากนั้นก็ กดบวกนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะนำมาทำได้เลย จากนั้นให้เราไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ ให้เลือกที่ไม่ชัดนะคะ ด้านล่าง ไม่ชัด แล้วก็เลือกไม่ชัด ทีนี้เราก็จิ้มอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะแต่งไอ้นี้นะ ปรับระดับความชัดไม่ชัดแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาประมาณนี้ เราสามารถปรับได้อีกนะคะ ปรับได้อีกครั้ง แก้ไขได้อีก แล้วก็อย่าเพิ่งกดบวกนะคะ ให้ไปที่ เครื่องหมายลบด้านบนก่อนนะคะ เพื่อที่จะ มาลบ ตรงเบลอตรง รูปคนของเรานะคะ แล้วเราก็เลือก ภาพพื้นหลังนะคะ แล้วเขาก็จะ เบลอพื้นหลังให้เราแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าของใครทำขั้นตอนนี้แล้วเนียนแล้ว เราก็สามารถกดถูกได้เลยนะ แต่ถ้า ยังไม่เนียน เราก็สามารถ มาวาดใหม่ได้ ลบใหม่ได้ แล้วก็ทำให้คืนสู่สภาพนะคะ แล้วก็ ค่อยๆลากแบบนี้ ซูมเข้า แล้วก็ค่อยๆลากนะคะ ถ้าสมมติ ลากผิด ทำไปใส่ตัวคนแบบนี้นะคะ ให้กดลบได้เลย กดลบแล้วก็ วาดใหม่ แบบนี้นะคะ กดลบ โอเค พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้ว เราก็ลองมาปรับดูได้ค่ะ ระดับการเบลอนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ก็จะเอาประมาณนี้พอ สัก10แล้วกัน 10 จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำพื้นหลังให้มันหมุนนะคะ เอฟเฟกต์ แล้วก็ไปที่ไม่ชัดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่ Radial Blur นะคะ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ว่าอยากให้มันหมุนแบบ หมุนมากหมุนน้อย ปรับได้เลย แล้วจากนั้นก็กดลบอีกครั้งค่ะ แล้ว เดี๋ยวลองกดภาพพื้นหลังก่อนนะคะ กดภาพพื้นหลังนะคะเมื่อกี้ แล้วก็เรามาลบอีกเหมือนเดิมเลย ลบในส่วนที่มันกินเข้ามาใน ตัวของเรานะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะทำง่ายหน่อยเพราะว่าเราทำเบลอมาแล้ว เราทำเบลอมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะลบง่ายหน่อย มันจะเหมือนว่าเนียนไปแล้ว เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> กดซู เอ้ย กดเครื่องหมายถูกได้เลย จากนั้นเราก็มาปรับลองดูค่ะ ปรับพื้นหลังให้มันหมุนแบบนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะว่าหมุนมากหมุนน้อยตามใจเลย เอาเท่านี้ก็พอ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูก แล้วหลังจากนั้นก็กดบันทึกได้เลย ก็คือลูกศรชี้ลงด้านบนนะคะ เพื่อถ้าเพื่อนๆจะตกแต่งแบบว่าใส่ตัวอักษรหรือว่าเติมสีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ วิธีการทำอันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย บันทึกลงแกลเลอรี่ภาพถ่ายของคุณแล้ว แล้วก็ไปดูในแกลเลอรี่ในเครื่องของเรานะคะ มันก็จะเข้าตรงนั้น สำหรับวิธีการทำหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ทำหลังเบลอให้มันหมุนวนแบบนี้นะคะ ก็มีเท่านี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ หรือว่ากดติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้รับชมได้แน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ